สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จับตาจ่อออกหมายเรียก จ่อออกหมายเรียก สวคนดังโยงชายชุดดำบุกทำร้ายพระ ชาวบ้าน ผู้การพิจิตรขอศาลออกหมายจับ กิติศักดิ์ รัตนวราหะ โยงคดีกลุ่มชายฉกรรจ์ชุดดำบุกทำร้ายพระ ชาวบ้าน วัดหลวงพ่อเงินบางคลาน แต่ศาลให้ออกหมายเรียกก่อน วันที่ 25 พฤษภาคม 2566 พลตำรวจตรีกำธรจันที ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรกล่าวว่าจากกรณีที่มีชายชุดดำบุกเข้าไปทำร้ายพระ ชาวบ้านไวยาวัจกร วัดหลวงพ่อเงินบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตรได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดวันที่ 6 มีนาคม 2566 ซึ่งตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้กว่า 20 คน ซึ่งยังเหลืออีก 2 คนที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงในคดี คือนายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา และนายดุสิต คำศิลา ซึ่งขณะนี้ตำรวจสภ.โพธิ์ทะเลได้ขออนุมัติศาลพิจิตรเพื่อออกหมายจับนายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา พลตำรวจตรีกำธรกล่าวอีกว่า ปรากฏว่าศาลจังหวัดพิจิตรนั้น ให้ตำรวจสภ.โพธิ์ทะเลออกหมายเรียกก่อน เนื่องจากผู้ต้องหามีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง หากออกหมายเรียกแล้วไม่มาพบพนักงานสอบสวน ทางตำรวจจะต้องขออนุมัติหมายศาลพิจิตรเพื่อออกหมายจับต่อไป ดังนั้นตำรวจสภ.ทะเลจึงต้องมาออกหมายเรียกอีก2 ครั้ง หากไม่มาพบพนักงานสอบสวน จะขออนุมัติหมายศาลพิจิตรออกหมายจับอีกครั้ง ด้านนายกิติศักดิ์ รัตนวราหะ กล่าวว่าตนเองยังไม่ทราบเรื่องที่ตำรวจไปขออนุมัติหมายศาลเพื่อจับกุมตนเอง และทางศาลได้ให้ตำรวจออกหมายเรียกก่อน หากตำรวจมีหมายเรียกให้ไปพบพนักงานสอบสวน ตนเองต้องไปพบตำรวจอย่างแน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ